สวัสดีครับผมไร่ซาไกแล็บครับ เช้านี้พามาชมมันสำปะหลังอายุสามเดือนกว่าแล้วนะครับ แปลงนี่ แปลงที่ผมรีวิวให้เบิ่งประจำล่ะครับ สามเดือนกว่าสิสี่เดือนแล้วนะครับนี่ สิ้นเดือนนี้ก็สิสี่เดือนแล้วนะครับ เริ่มขยายหัวแล้วนะครับ เริ่มดินแตกแล้ว ผมฉีดปุ๋ยระเบิดหัวเดือนละสามเทื่อให้เขาแล้วครับ อีก วันที่สามสิบนี่ก็สิมาฉีดอีกแล้วนะครับ ฉีดระเบิดหัว สามเทื่อละ เดือนละสามเทื่อนะครับหลายเทื่อแล้วล่ะบ่แม่นสามเทื่อหลายเทื่อแล้วเดือนละสามเทื่อนะครับ เลือกทิมไปข้างล่างละ ตอนนี้ผมใส่ปุ๋ยสูตรหก ยี่สิบ สามสิบนะครับ บวกกับ กำมะถันนะครับแล้วก็แคลเซียมโบรอน แล้วก็ผมเสริมด้วยธาตุแมงกานีสนะครับบวก ธาตุเหล็กนะครับ ธาตุแมงกานีสนี่สิช่วยเรื่องของ เฮ็ดให้ใบเฮานี่ช่วยในการปรุงอาหารนะครับ ช่วยให้ใบนี่ปรุงอาหารได้ดีมากขึ้นนะครับเพิ่มประสิทธิภาพในการปรุงอาหารเพราะว่ามันสำปะหลังในช่วง ขยายหัวลงหัวนี่สิใบทำงานหนักนะครับ เฮ็ดให้ใบบ่โทรมไว บ่สลัดใบออกไวบ่สลัดใบออกเบิดไหมครับเนี่ยเห็นบ่ครับ เฮ็ดให้ใบยังเขียวอยู่ปรุงอาหารได้ดีไหมครับนี่แหละครับ ที่ผมใส่เข้าไปก็สิมีปุ๋ยหก ยี่สิบ สามสิบ แล้วก็บวกกับ ปุ๋ยน้ำศูนย์ ศูนย์ ยี่สิบห้านะครับโพแทสเซียมน้ำบวกกับปุ๋ยสูตรหก ยี่สิบ สามสิบ แคลเซียมโบรอนนะครับแล้วก็ ธาตุแมงกานีสธาตุเหล็ก แล้วก็ ที่ใส่นะครับ กำมะถันนะครับนี่แหละ ชุดนี้นะครับใส่เข้าไป ผมบ่ใส่สิบห้าแล้วนะครับสูตรสิบห้าบ่ใส่แล้วบ่ใส่หลายรอบแล้วนะครับ บ่ใส่ตั้งแต่สามเดือนกว่าละ ใส่เฉพาะ หก ยี่สิบ สามสิบนะครับตัวธาตุอาหารหลักแล้วก็ ศูนย์ ศูนย์ ยี่สิบห้านะครับผสมกันนะครับนี่ ยังมีตัวหนาอยู่ด้วยครับเห็นไหมครับบ่ถิ่มตัวหนาเบิดได้ครับหก ยี่สิบ สามสิบเนี่ย เขายังต้องมีตัวหนาก็คือเขาก็ต้องยังบำรุงใบมันอยู่จากน้อยนะครับแต่บ่หลายนะครับนี่ บ่เน้นหลายเห็นบ่ใบก็ต้องปรุงอาหารไหมครับ ใบต้นแม่มันเนี่ยบำรุงต้นนะครับต้องบำรุงลำต้นบำรุง ใบเพื่อสิปรุงอาหารส่งลงไปหาหัว ไปหาเงาไปหาหากมันแหละครับหัวมันน่ะ เห็นบ่ครับดินกำลังแตกดีนะครับเห็นบ่ ดินแตกเป็นร่องเป็นร่องไปเลยล่ะ นะครับ ข้างล่าง นี่ บ่ได้รีวิวโดนแล้วนะครับนี่ แปลงไงเนี่ยบ่ได้รีวิวรีวิวโดนแล้วห่างไปโดน เห็นบ่ครับนี่ สามเดือนผมกรีดคือเก่าแล้วครับผมก็สิย่างเข้าไปยิงเลย แต่ว่าการผสมปุ๋ยสิผสมเข้มขึ้นนะครับผสมหลายให้หลายขึ้น คำว่าผสมเข้มขึ้นคือผสมหลายขึ้นแล้วครับ จากปกติใส่ สี่ซ้อนนั่นเสียมันนี่ผมใส่หกถึงเจ็ดซ้อนหมดนะครับปีหนึ่ง ผสมให้เข้มขึ้นกว่าเก่าอยู่ ช่วงนี้เป็นช่วงฉีดปุ๋ยเอาหัวระเบิดหัวนะครับ ผมสิฉีดถี่กว่าเก่าเลยครับ ปกติผมฉีดเจ็ดถึงสิบมื้อบัดนี้ห้ามื้อ สี่มื้อห้ามื้อว่างนี่ผมฉีดเลยนะครับ ฉีดเร่ง ฉีดเร่งกว่าเก่าใส่ปุ๋ยหลายกว่าเก่า เพราะว่ามันต้องการกินสารอาหารหลายกว่าเก่ากินปุ๋ยหลายกว่าเก่าอยู่แล้วครับ หนึ่งถึงสามเดือนนี่ต้องการยังบำรุงแต่ต้นอยู่เด้ ยังบ่ทันได้มีหัวมีภาระหลายขึ้นนะครับบัดนี้เริ่มมีหัวแล้วเราก็ต้องใส่ให้หลายขึ้น ให้ปุ๋ยหลายขึ้นนะครับ เพราะว่าต้องบำรุงหัวบำรุงทั้งต้นทั้งใบทั้งลำต้นทั้งเลี้ยงลำต้นแล้วมาทั้งเลี้ยงใบก็ต้องมาบำรุงหัวอีกสินะครับเราก็ต้องใส่ปุ๋ยให้หลายขึ้นนะครับนี่ทำความเข้าใจจังซี่ครับ ใส่ให้หลายขึ้นจังสิกินจังสิอิ่มนะครับจังสิเพียงพอต่อการเอาบำรุงต้นแล้วก็เคลื่อนย้ายลงมาหาหัวจังซี่นะครับ นี่ล่ะนี่ข้างล่างสามเดือนกว่าสี่สี่เดือนละสิ้นเดือนนี่ล่ะสี่สี่เดือนใกล้สี่เดือนละขอให้มันมานครับผมเช้านี้ก็มารีวิวให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งอัปเดตมันสำปะหลังของผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ